มีวัตถุดิบมากมาย ผมแน่ใจทุกคนสามารถทำพาสต้าแสนอร่อยให้ได้ อะไร งั้นก็ต้องลองดู แต่ว่าเริ่มจากตรงไหนดีนะ เอาเส้นสปาเกตตี้มาก่อนแล้วกัน คิดว่าต้องเอาไปต้ม แบบนี้แหละ ทำได้ดีทีเดียว แต่ว่ามันลงไปไม่ได้ หักลงไปเลยดีกว่า ใช่แล้ว ด้วยสองมือแบบนี้ หักให้เป็นแท่งๆ เจนน้อยเธอที่หัวช้าจริงๆ ย่าต้องใส่ใจเธอมากกว่านี้ เอาสปาเกตตี้มาแล้วก็ใส่ลงไปน้ำร้อนอย่างระมัดระวัง รอให้มันนิ่มจนมันลงไปในหม้อเอง คุณย่าไม่ควรสอนเด็กแบบนี้นะ ต้องทำตามมืออาชีพต่างหาก ฉันจะทำเส้นเอง มันอร่อยกว่าที่ซื้อมาจากร้านมากๆ วิธีการทำก็คือฉันต้องการแป้งพรีเมียม ไข่ และก็เกลือเล็กน้อย แค่นี้เอง แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปก็ย้อมเป็นสีดำ ฉันจะใช้หมึกของปลาหมึก มันปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ ใช้แค่ไม่กี่หยดเท่านั้น และนี่มันกลายเป็นผลงานฉันอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งแป้งไว้สักพัก ย่าไม่แน่ใจว่าเธอทำอาหารทันไหมเนี่ย ฉันมีทุกอย่างภายใต้การควบคุม ได้เวลารีดแป้งกันแล้ว นี่เป็นงานที่ยากที่สุด แต่ฉันจัดการได้ ต่อไปเอามีดพิเศษมาในการตัดแป้งให้เป็นเส้นๆ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน มั่นใจได้เลยว่ามันต้องอร่อยมากๆ โรยแป้งนิดหน่อย เรียบร้อย เอาไปต้มได้แล้วล่ะ โยนลงไปในน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยจะได้ไม่ติดกัน เอามาใส่จานได้ และต่อไปฉันจะเตรียมน้ำ ฉันคิดว่าอาหารทะเลเข้ากันได้ดีที่สุดกับพาสต้า ก็เลยมาทอดปลาหมึกยักษ์ตัวเล็กๆ แล้ววางไว้ที่เส้น มันดูประหลาดอะ เธอไม่เข้าใจกับอาหารชั้นสูงเลยนะ จากนั้นก็เพิ่มซอส เท่านี้ก็ลองได้แล้ว ย่าคิดว่าเด็กน้อยชอบซอสมะเขือเทศมากกว่า เจนทำอะไรเนี่ย หนูพยายามเอาสปาเกตตี้ออกจากหม้ออยู่ มันดูไม่เหมือนสปาเกตตี้เลยอะ มันกลายเป็นเส้นเละๆไปแล้ว ทิ้งมันไปดีกว่า อ๋อ รู้แล้ว ใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดีกว่า บ๊อบชอบกินมันมากๆ มาเริ่มทำกัน ใส่เครื่องปรุงแล้วก็เทน้ำเดือดลงไป ฉันชอบทำอาหารแบบนี้มากกว่าอีกนะ มันดูแย่มาก แต่ฉันคิดว่ามันสุดยอดไปเลย โอ้โห อาหารเยอะมากเลย ผมตะลึงเลยอะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน โอ้จานนี้ดูไม่ธรรมดา แต่ผมไม่ชอบปลาหมึกน่ากลัว แต่ผมชอบพาสต้ากับซอสมะเขือเทศ คุณย่าต้องเป็นคนทำแน่ๆบะหมี่เหรอเซอร์ไพรส์แสนอร่อย ผมชอบกินมากๆ โอ้ไม่นะทำไมมันเผ็ดจังเลยดูเหมือนใส่เครื่องเทศมากเกินไปแล้ว แต่ว่ามันสุดยอดดีเจ๋ง ผมตัดสินใจแล้วบะหมี่รสเผ็ดเป็นผู้ชนะ ครั้งนี้หลานรักของย่าต้องการอะไร นี่ครับทำมันฝรั่งทอดให้ผมหน่อย ตามที่ต้องการหลานรัก ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงนะ ไม่ต้องห่วงจ้า ย่าจะสอนให้ แค่ต้องปอกเปลือกมันฝรั่งก่อน จากนั้นก็หั่นบางๆ เทน้ำมันใส่กระทะเยอะๆ มันจะยิ่งกรอบและก็อร่อย เปิดเตาแรงสุด แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปได้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนขอบคุณค่ะคุณย่า หนูจะพยายาม มาปอกมันฝรั่งกัน เหมือนฉันกำลังทำอะไรผิดนะ แปลกจังเลย ทำไมเหลือแค่ชิ้นเล็กขนาดนี้ล่ะ เอาล่ะทีนี้ก็เอาน้ำมันใส่กระทะได้ เปิดเตาแล้วก็ใส่มันฝรั่งไป ไม่นะเจนอย่าทำแบบนั้น โอ๊ยร้อนจังเลย ฉันโดนน้ำมันลวก เธอต้องระวังด้วยสิ การทำอาหารไม่ใช่เรื่องของเธอจริงๆนะเนี่ย ไม่เอานะคุณย่า เห็นไหมคะ ออกมาไม่เลวเลย เจนเพราะเธอฉันเลยเสียสมาธิ เกือบลืมทำอาหารตัวเองไปเลยนะ ฉันจะทำเมนูพิเศษอีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่เหมือนของทุกคน เพราะมันทำมาจากแผ่นตอร์ติยา มันยิ่งกรอบและก็อร่อยยิ่งขึ้น พอหั่นแล้วก็ใส่ลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ ดูสิ มันแหลมมากเลย นี่แหละที่เราต้องการ เอาออกมาได้ และมันกลายเป็นนาโชของจริง สิ่งเดียวที่ขาดไปก็คือเครื่องปรุง แต่ฉันจัดการได้ ก่อนอื่นเอามาใส่จานสีดำ มันดูสวยงามมาก ฉันจะใช้ชีสแทนเครื่องเทศ เพราะมันอร่อยมากกว่า น่ากินสุดๆ และยากมากที่จะต้านทานและไม่ลองนะ เพิ่มการตกแต่งด้วยผักนิดหน่อย ฉันเกือบลืมไปเลย ต้องมีมะนาวด้วย มันทำให้รสชาติชัดเจนยิ่งขึ้น ดูสิมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน อะไรกันเนี่ย เป็นฉันก็ไม่ปฏิเสธอาหารจานนี้นะ แต่มันฝรั่งของฉันดูไม่น่ากินเท่าไหร่ ต้องทิ้งทุกอย่างอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อน ฉันคิดอะไรได้แล้ว ต้องเพิ่มเครื่องปรุงเพื่อปกปิดข้อเสียของมัน
Okay.
เอาล่ะ ใส่มันฝรั่งในชาม แล้วก็โรยเครื่องปรุงเยอะๆ ตอนนี้ดูดีขึ้นนิดหน่อย เขย่าให้เข้ากันสนุกจังเลย เอาใส่จานได้ไม่เลว ผมเห็นว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมาก กินให้อร่อยนะจ๊ะบ๊อบบี้ ลองได้แล้วจ้า งั้นผมจะเริ่มจากจานนี้ เอ๊ะเครื่องเทศเยอะมากเลย ผมไม่ชอบอะ มันฝรั่งจานนี้ดูน่ารักกว่า
Okay.
โอ้โห อะไรกันเนี่ย นาโชเหรอ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ มีซอสชีสด้วยผมไม่ชอบกิน จานกลางอร่อยที่สุด โอ้ ขอบใจจ้ะหลานย่า มันคือเค้กจริงๆเหรอ ใช่แล้วล่ะเจน ใช้มันทำเค้กก้อนโตให้ผมหน่อย เฉียบเลย มาเริ่มลงมือเดี๋ยวนี้กัน
Okay.
ไม่ต้องสงสัยเพราะหลานๆของย่าชอบกินขนม นั่นคือเหตุผลที่ย่าทำของหวานได้อย่างสมบูรณ์แบบ เค้กนั้นเข้ากันได้ดีกับบัตเตอร์ครีมสีขาวมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วล่ะ งานหลักเสร็จแล้วต้องเกลี่ยครีมให้เข้ากัน ทีนี้ต้องตกแต่งเค้กด้วยช็อกโกแลตแท่ง บ๊อบบี้ชอบมันมากๆ เพิ่มอะไรอีกดีนะอ๋อย่ามีไอเดียแล้ว ลูกกวาดนี่ไง มันดูสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เน้นความสดใสด้วยสกิทเทิลส์ แบบนี้แหละ ลูกกวาดชิ้นสุดท้าย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ไม่เลวสำหรับ home cook นะ แต่มันก็เทียบไม่ได้กับของหวานของฉัน มันมาจากร้านขนมที่ดีที่สุดในฝรั่งเศส สังเกตไหมว่าฉันเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ เพราะฉันทำงานนี้มาหลายปีแล้ว หั่นเค้กเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่มครีมเล็กน้อย จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ ดูเรียบง่าย แต่ว่ามันยังไม่หมดนะ เอาครึ่งหนึ่งมาทับกัน แล้วก็ตัดตรงกลางออก ทีนี้มันก็ดูคล้ายๆอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะเพิ่มสีสันแล้วเธอจะเข้าใจ มีสีม่วงสีน้ำเงินสีฟ้า ใช่แล้วนี่คือสายรุ้งที่แท้จริง เห็นไหมล่ะฉันคือมืออาชีพ อีกไม่นานเธอจะพบกับความประหลาดใจ เอ็มม่าทำเรื่องเสียเวลาชัดๆเลย ยอมรับมาเถอะว่าทุกคนอิจฉา และคิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้ ดูสิครีมเกลี่ยได้เรียบเนียนแค่ไหนล่ะ มันดูเหมือนรูปภาพเลย ฉันมัวแต่ดูจนลืมเค้กไปเลย ต้องรีบทำให้เสร็จแล้ว มันดูแปลกๆอะ ทำยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้วล่ะ คุ้มค่าที่จะลอง เพราะมันคงไม่ยากไปกว่านี้แล้ว อย่าไม่เข้าใจเอามาวางทำไมเนี่ย มันคือความลับค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น เป็นไง มันดูน่าประทับใจมากๆเลย โอ้โห คาดไม่ถึงเลย หวังว่าบ๊อบบี้จะถูกใจ หลานรักของย่า เราพร้อมกันแล้ว ใช่ ได้เวลาลองขนมแล้วล่ะ ว้าว ของหวานเต็มไปหมด แสรุ้งจริงๆ มันมีรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย สุดยอดเอมม่าทำได้ดีจริงๆ และเค้กชิ้นนี้มีช็อกโกแลตเยอะมาก อร่อยเหมือนกัน คุณย่านี่มันยอดเยี่ยม เหลือเค้กก้อนสุดท้าย มันดูเหมือนภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ แต่ผู้ชนะก็คือเอมม่า เป็นไงล่ะ ถึงเวลาของรอบสุดท้าย ผมต้องการโกโก้กับมาร์ชเมลโล่ คิดว่าการทำเครื่องดื่มไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ นี่แหละโอกาสของฉัน อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเจน ไม่มีใครในโลกนี้ทำโกโก้ได้ดีกว่าย่าอีกแล้ว มีนมและก็ผงโกโก้ที่เข้มข้น ใส่ลงไปเยอะๆ เพื่อให้ได้รสชาติช็อกโกแลตมากที่สุด ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ไม่ให้มันเป็นก้อน แต่ว่าช็อกโกแลตยังไม่พอต้องเพิ่มช็อกโกแลตแท่งลงไปด้วยนะ หากเป็นชิ้นๆจะได้ละลายเร็วขึ้น คุณย่าน่ากินมากเลย ย่าบอกแล้วโกโก้ของย่าไม่มีใครเทียบได้ ตักใส่แก้วโปรด เท่านี้ก็พร้อมแล้ว คุณย่าดีใจเร็วเกินไป ยังไม่เคยลองโกโก้ของฉันมาก่อนเลย ไม่อย่างนั้นคงรู้ว่าฉันไม่ใช่คู่แข่งที่จะชนะได้ เราไม่ใช้นมนะแต่ใช้ครีม ต้องตีให้เข้ากันด้วยเครื่องผสม เพื่อจะได้ฟองนุ่มๆ ใส่ไว้เลยนะ เกือบลืมไปเลยว่าต้องใส่มาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตเล็กน้อย ยอมรับว่าน่าประทับใจมาก เชื่อเถอะว่าฉันทำโกโก้ได้ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ใช่แล้ววิปครีม ต้องเพิ่มอีกหน่อย บ๊อบบี้ถูกใจแน่นอน แล้วถ้ามีโอริโอด้วยล่ะ ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีมาก ลูกกวาดเล็กๆก็ดีเหมือนกัน ขนมเวเฟอร์ น้ำเชื่อมช็อกโกแลต แล้วก็sprinkle แสนสวย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะบ๊อบบี้ ไม่เลวไม่เลว ทุกคนทำให้ผมมีความสุข ว้าวมีขนมหวานมากมาย ดื่มก็ได้ มีของว่างกินด้วย อร่อยมากๆ เข้ากันได้ดีสุดๆ โอ้คุณย่า นี่มันแก้วของคุณย่านี่นาน่ารักจัง แต่ขอโทษฮะเครื่องดื่มธรรมดาไป ต้องล้างด้วยอะไรสักอย่าง อันนี้แหละ ก็ไม่เลวแต่ผมยังชอบแก้วแรกมากกว่า ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย ฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักหรอกสิงั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ยรสชาติดีสุดๆเลย แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้วฉันเสร็จแล้วล่ะเธอไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ยโทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ ฉันไม่เหมือนเธอนะฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอกฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตายมันกรอบมากพูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉันฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อร่อยจังเลยฉันนี่โชคดีสุดๆนี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอนเอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆเปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผลเดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะพวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียนเธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยมเรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะมากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลยคุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียนก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าวฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ยมีหมากฝรั่งเยอะมากเลยเป็นกำแพงหวานๆเลย เธอจัดการได้แน่นอนแต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษทีฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย
Come on!
ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยฉันพูดไม่ออกเลยไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ยฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ นี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วยงั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกันสงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะมันไม่ได้ผลงั้นฉันจะทำอะไรสักอย่างฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิอย่างนี้ค่อยใช่หน่อยแผนของฉันได้ผลแล้วเป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะ โทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอรีบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการมันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นควงสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วยนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้ว ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะ เมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งและฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างเป็นการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหม หยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วยฉันติด เธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าวคุกกี้กับนมแต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเองฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ โอเค ฉันได้จานใหญ่กว่าอีกเจ๋งฉันมีความสุขจังฉันรักคุกกี้กับนม งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิรีบเปิดฝาเร็วเข้า มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย
ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ
บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ
ฉันไม่คิดงั้นน่ะ
บางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ
ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา
เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย
ว้าวอร่อยจัง เยี่ยม
ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ
เธอกำลังทำอะไรนะวิเวียน
ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน
ว้าวเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก
งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน มันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ
อิจฉาจังเลยอ่ะ
ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อร่อยจังเลย
ขอเราบ้างสิ
อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ
ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ
เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย